เติมมะม่วงลงไป เติมมะม่วงลงไป อันนี้เหลือไว้ให้ยายด้วย ของยายไม่ใส่พริก ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้ามีนิดเดียววันนี้ ไม่เป็นไร ใส่ของที่มี ใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้ โอเค เติมน้ำตาล กะเอาเลยนะครับ ใส่เกลือ โอ้ ไม่ใช่ ใส่พริกป่น <laughs> เราก็คนเลยครับ โอ้โห จะไม่เผ็ดแล้วเนี่ย จะเผ็ดหรือเปล่า ที่จริงแม่ป้าต้องใส่ปลาแดกเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ได้อยู่ค่ะ โอเค ใส่หอมแดงซอยลงไป เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ยำมะม่วงแบบง่ายๆ มาเด้อ มาซูมกัน โอเคค่ะ